ต้าครับไหนเล่าความสัมพันธ์กับเมื่อกี้เกริ่นแล้วว่าเป็นหนึ่งในวงที่ร่วมก่อตั้งโคตรอินดี้
ก็อย่างที่เฮงบอกนะฮะว่าผมก็อยู่ใน คนที่ร่วมกันก่อตั้งโคอินดี้ขึ้นมานี่แหละภาพในวันครั้งแรกที่เรารวมตัวกันเป็นโคอินดี้ครั้งที่หนึ่งเนี่ย มันเป็นเกิดจากวงดนตรีวัยรุ่นเด็กอายุ 20 ต้นๆเรียนมหาลัยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ อยากจัดคอนเสิร์ตด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็นั่งคุยกันประชุมที่ท่าพระอาทิตย์
ครับ
ประชุมกันก็นั่งรถเมล์นั่งแท็กซี่อะไรมาประชุมกันแล้วก็ จากภาพวันนั้นน่ะที่แบบอินดี้นั่งพื้นเด็กสเก็ตอะไรเงี้ยจนเกิดมาเรื่อยๆจนมาถึงวันเนี้ย ที่มานั่งตอนเนี้ย เดี๋ยวเชิญนักเรียนขึ้นมาไหว้เลยนะฮะพวงมาลัยด้วย
ไหว้ครู
คุณก็มานั่งไหว้รถล้างน้ำน้ำหัว
เออ
เพราะมันภาพมันแบบมันมาไกลกว่าที่ผมคิดเยอะมากๆเพราะตอนนั้นเราแค่อยากสนุกอยากมีเวทีเล่นเพราะเราเล่นที่อเดแล้วมันพุทธมันโทรมาหาผมพุทธภูมิจิต
มัน ครับ
ที่ว่าเรา
พุทธวงศ์ภูมิจิต
พุทธภูมิจิต เฮ้ยเราจัดคอนเสิร์ตกันไหมผมก็แบบเฮ้ยพุทธโอ้ตอนนั้นก็ไม่ได้สนิทนะ
ครับเจอแค่ตอนคอนเสิร์ต Light in a Day นั่นแหละ
ตอนนี้ก็ไม่สนิท โอ้เฮ้ยอยากจัดคอนเสิร์ตพี่อยากจัดคอนเสิร์ตอ้าวเหรอเอางี้เดี๋ยวลองโทรหาเพื่อนๆที่ ในวันนั้นดูอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลยได้แหละมารวมกันก็ คือ ภาพมันมาไกลกว่าที่ผมคิดเยอะนะครับแล้วก็บอกเลยว่าตอนแรกอะคำว่าโคอินดี้มันไม่ได้คิดว่าจะต้องเป็นคอนเสิร์ตที่ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีบุหรี่ไม่มีสิ่งเสพติดอะไรหรอก
จ้ะ ตอนนั้นยังนะ
มันไม่ได้เป็นภาพนี้เลย
ตอนนั้นยัง
มันไม่เป็นภาพนี้เลยแต่ว่ามันก็มาเป็นภาพนี้แล้ว
ก็มีการเติมคุณค่าเข้าไป
มันมาเป็นภาพนี้แล้วอ่ะผม ส่วนตัวผมตอนนี้ส่วนตัวผมนะฮะผมเลิกดูดบุหรี่เลิกกินเหล้ามา20 กว่าปีแล้ว
เยี่ยมครับ
นะฮะเคย
ปรบมือดีกว่าครับปรบมือดีกว่าครับ
โอ๊ยไม่ใช่สิ่งน่ามาคุยผมแค่เล่าข้อเท็จจริงเฉยๆถามว่าเคยหัวรางน้ำขนาดไหนเรียนศิลปากรแล้วเป็นพี่ติว
อ่า
วันเสาร์อาทิตย์อยู่นอนมหาลัยต้องมาติวมีเด็กมาติวกับผมประมาณ10 กว่าคนติววาดรูปอ่ะ
โอเค ครับ
วันศุกร์คือวันที่ต้องเอารุ่นน้องมาแข่งกีฬากันเรียกชนช้าง วันนั้นจะแบบเอาพูดตรงเมาเละ
ประเพณีนะ
เมาแอะคือกิจกรรมชนกับโบราณชนกับเด็กทะเลชนกับสถาปัตย์ผมกินเบียร์อยู่หน้าสโมอ่ะ
อืม อืมหืม อืม อืม
เมาขนาดที่ว่าเป็นพี่ติว พอแข่งเสร็จปุ๊บ เบียร์เต็มไปหมดตอนนั้นยุคนั้นยังถือเบียร์เข้ามหาลัยได้
ครับ
เต็มเดียวอ่ะไม่ต้องห่อไม่ต้องอะไรถือแบบเพียวเลยปังปังปัง ภาพตัดมาอีกทีนึงคือ มีคนมาปลุกพล่ากุ้ง
อ่า
พี่
อันนี้เขาใช้อะไรจิ้มนะเขาใช้อ๋อโอเค
ผมลืม มือ พี่ผมลืมตามา ติวตรงไหนคะ เด็กติวผม
นอนอยู่กับพื้น
เช้าวันเสาร์10 โมงกูนอนอยู่หน้าสโมอยู่นั่นน่ะขวดเบียร์แอ๋เลย
โอ้เคยเป็นอย่างนั้น
เคยขนาดนั้นเลยคิดดูดิ
โอ้โห
คือแบบมันสุดจริงๆตอนนั้นมันสุดจริงๆก็อยากจะบอกว่าคือภาพอย่างที่บอกว่ามันมาถึงจุดนี้มีหลายคนเคยพูดตอนที่ผมอยู่กับคือผมอยู่กับเฮงโคอินดี้เนี่ยถึงประมาณครั้งที่ 4ไอ้ครั้งที่มี200กว่าวงอ่ะ
ครับ ครับครับ
แล้วผมก็ออกไปเพราะว่าตอนนั้นแนวทางไม่ตรงกัน ผม
มีสิ่งที่ต้องทำของตัวเองด้วย
ณตอนนั้น มีคนบอกว่า แม่งกระแดะ
อืม
นึกออกไหม
อืม
แม่งกระแดะแบบว่าเฮ้ยโอ้โหตีไม่กินเหล้าไม่ดูดบุหรี่วันเดียวอะที่เหลือแม่งก็ดูดกันตลอดแหละหลังเวทีแม่งแทบจะงัดออกมาแล้วในรถแม่งออกไปข้างนอกก็ดูดกันอะไรเงี้ย
อ่า อืม อืม อืม
ผมพูดตรงนี้เลย ถ้าไม่มีงานนี้สมมติ365วัน มึงจะกินมึงจะดูดทั้ง365วันก็เรื่องของมึงแต่เนี่ยเขาเริ่มมาให้มึงวันหนึ่ง มึงไม่มีก้าวแรกมึงจะมีก้าวต่อไปไหมอ่ะ มึงต้องเริ่มจากก้าวแรกก่อน
ถูก ใช่
เขามีให้วันหนึ่งแล้วผมเชื่อว่ามันจะเป็นวันที่ไม่รู้ผมเชื่อว่าวันนี้อาจจะไม่คิด2วันไม่คิด10วันไม่คิด1ปีไม่คิดแต่มันต้องมีวันหนึ่งแม่งคิดเว้ยว่าเฮ้ย ไม่รู้วันหนึ่งมึงมีลูก มึงอาจจะแบบลูกมึงอาจจะเหม็นบุหรี่เว้ยหรือเมียมึงอาจจะเหม็นบุหรี่ ใช่ป่ะกินเหล้ามาบางทีแม่ง ถ้าเงินมีกินโอเคไม่เป็นไรแต่ถ้าเงินแม่งไม่ค่อยมีแล้วมึงยังต้องกินอยู่อ่ะ แล้วมีคนทักขึ้นมามึงดูเงินในบัญชีอ่ะผมว่าแม่งเศร้า แล้วมันเรื่องจริงนะเว้ยนี่ชีวิตจริงนะเว้ย
เริ่มเศร้าเลย
และยังไม่รวมนะเว้ยเรื่องของสุขภาพอย่างที่ปอนเป็นคือแม่งเรื่องสุขภาพอีกอันนี้แม่งโหดไอผมไปตรวจสุขภาพล่าสุดนะ หลายคนไม่ตรวจสุขภาพเนอะบางทีไม่รู้ข้อเท็จจริงตรงนี้
ไปตรวจมาไม่เจอใช่ไหม
ไม่เจอหมออะไรวะเนี่ยคนละมุก
อืม
คือไปตรวจมาแล้ว
แบบ
คือ ผมไปตรวจเพราะผมป่วย ไม่ได้ไปตรวจเพราะว่าไปตรวจสุขภาพประจำปีนะไปตรวจเพราะป่วยเลยได้ตรวจ
อ๋อ
พอตรวจปุ๊บ หมอทักหมอรู้จักเราแต่หมอเขาไม่รู้ว่าเรา inside เป็นยังไง
ครับ
หมอเขาทักเลย นี่คุณพระกุ้งไม่กินเหล้าไม่ดูดบุหรี่ใช่ไหมครับ
โอ้ยหมอรู้
เขารู้ผมเลยถามว่าหมอรู้ใช่ไหมครับว่าตรวจมาแล้วมันค่าต่างๆในร่างกายมันฟ้อง
อืม
แล้วผมก็เลยถามว่าถ้าผม ดูดบุหรี่กินเหล้าเป็นปกติอ่ะมันจะเป็นยังไงครับ ก็โรคที่เป็นอยู่อ่ะมันจะคืบคลานเร็วขึ้น แล้วมันจะรักษายากขึ้น
อ๋อ
แล้วถ้าเกิด ดวงไม่ดีไปเจอเนื้อร้ายต่างๆงอกขึ้นมาในร่างกายซึ่งมันแรนดอมนะฮะทางร่างกายอ่ะ
ถูกต้องครับ
มันแรนดอมเนอะถ้ามันแรนดอมไปจุดไหนขึ้นมาแล้วรักษาไม่ทันก็เรียบร้อยก็ป่วยหนัก ใช้คำนั้นนี่ยังไม่รวมการออกกำลังกายนะซึ่งมันมีค่าดูอีกว่าคุณออกกำลังกายเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าคุณออกกำลังกายทั้งที่ไม่เห็นคุณเลยแต่มันมีเส้นมันมีค่าอะไรบางอย่างจะฟ้องในร่างกายของเราซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบผมเชื่อว่าทุกคนเริ่มต้นได้หมด
น่าสนใจมาก
เนอะ
อันนี้ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจชัดเจนคนหนึ่งที่ทำให้เห็นได้แล้ว
ก็ ผมไม่ได้บอกว่าผม perfect นะแต่เพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงที่ต้องมาเล่าให้ฟังว่าเจอมาแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ มันมีอันหนึ่งที่ผมเก็บงำมา 20 ปีแล้วอยากจะคุยกับเฮงเหมือนกัน
อุ้ย
สำคัญด้วยเรื่องเนี้ย ทำไม
นี่ไม่
มึงไม่แก้สักที มันเป็นเรื่องที่ต้องแก้
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
สำคัญมากๆทุกท่านดูโลโก้โคตรอินดี้นะฮะ
ครับ
โลโก้เนี้ยผมเป็นคนออกแบบ
ตัวนี้เลยนะ
ผมเป็นคนออกแบบ คุณผู้ชมดูไม้โทด้านบนนะฮะ จะเห็นว่ามันมี layer ของไม้โทที่มันเหลื่อมออกมาข้างหน้าเห็นไหม
ครับ
มันเกิดจากการที่ผมครั้งหนึ่งไม่เป็นครั้งหนึ่งไปเช็คได้เลย ไฟล์ มันจะพอดี
นี่อยากไปดูแล้วเนี่ย
มันจะพอดีตัวค่อยรีบจะพอดี
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะ
มันเกิดจากการที่ มือกูไปโดน Photoshop แล้วแม่งเลื่อนเมาส์
นิดนึง
เลื่อนนิดนึงแล้วไม่เห็น แล้วส่งไฟล์ตกทอดต่อกันมา
คือครั้งแรก
16 ปีมึงไม่เคยแก้เลย
มันมาจนถึงครั้งนี้แหละครับ
เนี่ยเป็นสิ่งที่ จนกลายเป็นว่าไอ้เหี้ยนี่ถูกแล้วโทษทีนะอันนี้ถูกแล้ว
มรดก
ถ้าเสมือนเนี่ยผิดถ้าเป๊ะเนี่ยคือผิดแล้ว
ถ้าไปเจอที่ไหนนี่มันกับเป๊ะๆ
กูก็ไม่รู้ว่าทีมงานมึงมันเลิศจนปล่อยหลุดหรือว่า
โอ้โห แล้วกลายเป็นเสื้อทุกตัวเลยล่ะ
เคยมีทีมงานเซตหนึ่งแก้แล้วผมบอกว่าผิดไม่เอา เอาแบบอันนั้นแหละ
เอามีทีม
โอเคแต่มันไม่บอกแล้วเป็นครั้ง15คือเริ่มมา16 ปีสรุปว่าอันนี้ตอนนี้กลายเป็น original ไปแล้ว
นี่กลายเป็นดี
กลายเป็นถูกไปแล้ว
เอากลายเป็นดีเลย
คือผมเห็นทุกครั้งผมจะตะกิดใจทุกครั้งผมขอบอกให้ทุกคนรู้เหมือนกูบ้าง
ก่อนหน้านี้ไม่กล้าพูดเลยใช่ไหม
ไม่กล้าพูดเป็นเรื่องที่อยู่ในใจมานานกว่า16 ปี
ไม่อยากไปทักเลย โอ้ตาย
คือมือไปเลื่อนเมาส์แล้วแบบส่งไปแล้วอ่ะเราก็ไม่ได้เห็นไงจนมาเห็นที่คือมันออกแล้วพี่มันพี่ดูเลยมันผิดใช่ไหม
มีทุก วันนี้ใครมีเสื้อนี้สังเกตเลยนะฮะทุกตัวเลยนะครับทุกตัวเลยนะครับ
มันผิดจริง ก็เลยถือว่าเป็น signature ของโคยนี่ไปแล้วกันว่ามันไม่มีความสมบูรณ์แบบทีมงานยังฮาเลยดูทีมงานยังยิ้มทุกคนเลย
แต่ผมขอเติมนิดนึงได้ไหมมันไม่ใช่แค่เรื่องอันนี้แค่เรื่องเดียวนะสักนิดนึงแล้วกันนะจริงๆเราก็มีการพูดถึงเรื่องนี้หลายรอบแล้ว เราเกือบที่จะไม่ได้ใช้ชื่อเทศกาลดนตรีโคตรอินดี้ครั้งหนึ่งเคยใช้ชื่อว่า
ไม่เราไม่ได้ใช้ชื่อเราโหวต
ตอนเราโหวตแต่ถ้าโหวตอันนี้ไม่ชนะเนี่ยเราเป็นชื่อไหนได้บ้างครับ
ตอนนั้นคือมีการโหวตฮะ
ครับผม
อันนี้ไม่ได้มาแฉนะแต่เป็นการเล่าข้อเท็จจริง
ขอนิดนึงครับพี่
ก็ 7วงอ่ะ7วงก็เสนอชื่อกันมา
อ่ะ
แต่ชื่อที่ถูกโหวตแล้วจำขึ้นมาได้2ชื่อเลยหลักๆเลยผมโหวตโคตรอินดี้
อ่ะ
แต่เฮงโคตรอินดี้โหวตเลยว่า ถ้าเป็นกูจัดคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตต้องชื่อว่า สวดพานยักษ์ใหญ่ คอนเสิร์ตสวดพานยักษ์ใหญ่เพื่อนในที่ประชุมอ่ะติ๊กเพลงกาวเดียโดโรที
พูด
อะไรต่างๆนะ คือทุกคนในใจแหละคิดเหมือนกันแหละ
ครับ
ชื่อเหี้ยอะไรนะ แม่งพูดมาได้
อ่ะโอเค ถือว่าโชคดี
แต่เขาเป็นคนของเขาเขาเป็นคนมนุษย์อย่างนี้ที่เขาเป็นมนุษย์แบบ เอาใหญ่อะสวดพรามยักษ์ใหญ่คือมันคือยิ่งใหญ่
ครับ อ่ะตาม เอา
ยิ่งใหญ่คนก็แบบเต้นอะไรเงี้ย
อ่ะวันนี้ได้มาแล้วนะ อ่ะ
สรุปโหวตโคตรอินดี้
ได้โคตรอินดี้นะเราก็ได้ฟอนต์อันนี้มาด้วย
ครับผม
Photoshop นะ หายใจหายคอกันจะนิดนึงนิดนึงอ่ะเดี๋ยวยังมีอีกสองคน